18 นาฬิกาวันที่ 20 วันนี้ พักรบชั่วคราว รอเส้นตายคำตอบ 18 นาฬิกาวันที่ 20 วันนี้ คืนนี้และพรุ่งนี้ ขอให้เพื่อนๆพักผ่อนให้เต็มที่ แต่หากครบ 24 ชั่วโมง วงเล็บหลังจากขีดเส้นตายแล้ว แล้วรัฐไม่ยอมทำตามข้อเสนอของเรา ก็รอเซอร์ไพรส์ได้เลยราษฎร งานนี้บิ๊กเซอร์ไพรส์แน่ๆ จากในกรณีวันที่ 19 ตุลาคม ยังคงมีการชุมนุมประท้วงของราษฎร ในหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทย มีผู้คนนับแสนออกมารวมตัวกัน หลังจากเสร็จสิ้นการชุมนุมการประท้วงในพื้นที่ต่างๆ ในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด คณะราษฎรวงเล็บราษฎร โดยเยาวชนปลดแอกหนึ่งในสมาชิกของราษฎร และแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ได้ออกประกาศยืนยัน ชัดเจนว่า 18 นาฬิกาวันที่ 20 ตุลาคม รัฐบาลต้องมีคำตอบต่อข้อเรียกร้อง ไม่ฉะนั้นแล้วบิ๊กเซอร์ไพรส์แน่นอน เยาวชนปลดแอกโพสต์เมื่อ2 ชั่วโมงที่แล้วบอกว่า แม้ในตอนนี้ยังไม่เป็นเช่นนั้น วงเล็บการรัฐประหาร แต่เราขอส่งสารเตือนไปยังรัฐ หากรัฐบาลใช้ทหารเข้ามายับยั้งการชุมนุม นั่นเท่ากับรัฐนี้เป็นรัฐสิ้นคิดอย่างยิ่ง ดังที่เคยสิ้นคิดมาตลอด หาได้รู้ไหมว่าทางเดียวที่จะหยุดการเคลื่อนไหวนี้ได้มีเพียงการรับข้อเรียกร้องจากประชาชนผู้รักในประชาธิปไตย 3 ข้อเท่านั้นคือ 1. ประยุทธ์และองคาพยพต้องออกไป 2. ร่างรัฐธรรมนูญใหม่โดยปราศจากการแทรกแซงจากชนชั้นนำไม่ว่าจะเป็นนายพลหรือกษัตริย์ 3. ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ให้กลับมาอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญอย่างแท้จริง ไม่มีการขยายพระราชอำนาจ ไม่แทรกแซงการเมือง ไม่เซ็นรัฐประหาร รวมทั้งภายใน 18 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ วงเล็บวันที่ 20 ตุลาคม รัฐต้องปล่อยตัวเพื่อนเราทุกคน พระราชกำหนดฉุกเฉินต้องถูกยกเลิก หากไม่รับข้อเรียกร้องดังกล่าวก็ไม่มีหนทางใดที่จะหยุดการเคลื่อนไหวของราษฎร แฮชแท็กเราคือราษฎรแฮชแท็กม็อบ 19 ตุลาคม พร้อมกับมีแคปชั่นภาพว่า หากรัฐบาลใช้ทหารเข้ามายับยั้งการชุมนุม หากรัฐคิดสั้นเช่นนั้นเตรียมตัวล่มสลายได้เลย ราษฎร โอเคโอเค number one รับทราบ แม่ค้าลูกชิ้นปิ้งลูกชิ้นทอดรับทราบแล้ว เขาคือผู้ไวกว่าคนอื่น และล่วงรู้ทุกเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นไปจับจองพื้นที่ได้ก่อนใครๆต้องยอมรับว่าการข่าวแม่ค้าลูกชิ้นทอดลูกชิ้นปิ้งเขาไวเขาแม่นยำจริงๆในเรื่องราวดังกล่าวธรรมศาสตร์และการชุมนุมได้โพสต์ เมื่อ7 ชั่วโมงที่แล้วมีรายละเอียดใจความว่า เราขอย้ำในจุดยืนและขอสั่งให้รัฐบาลทำตาม3ข้อดังนี้ 1. ประยุทธ์จันทร์โอชาต้องลาออกพร้อมทั้งคณะรัฐมนตรี 2. เปิดสภาแก้ไขรัฐธรรมนูญตามข้อเสนอของประชาชน 3. ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์โดยด่วน นอกจากนี้ขอสั่งให้ปล่อยตัวและต้องไม่ดำเนินคดีใดๆจับกุมผู้ถูกจับกุมอีก ยกเลิกพระราชกำหนดฉุกเฉินภายใน 24 ชั่วโมง หากรัฐไม่ยอมทำตามก็เตรียมตัวรับมือเซอร์ไพรส์จากพวกเราได้แฮชแท็กราษฎรแฮชแท็กปล่อยเพื่อนเราอีกโพสต์หนึ่งเป็นการขอบคุณและบอกถึงทิศทางของการเคลื่อนไหว 3 ชั่วโมงที่แล้วแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมโพสต์ว่า หลายท่านอาจเหนื่อยล้าจากช่วงเวลาตลอด 6 วันที่ผ่านมา ขอบคุณทุกท่านจากใจจริงที่ให้การสนับสนุนเสมอ สำหรับคืนนี้และวันพรุ่งนี้ขอให้ทุกท่านพักผ่อนให้เต็มที่เก็บแรงกายแรงใจเตรียมตัวไว้ให้พร้อมรับกับทุกสถานการณ์ หากครบ 24 ชั่วโมงวงเล็บ 20 ตุลาคม 18 นาฬิกาแล้ว รัฐบาลไม่ยอมทำตามข้อเสนอที่ทางเราได้เรียกร้อง ทางเราขอประกาศว่าเรามีบิ๊กเซอร์ไพรส์รออยู่ ขอให้รัฐฟังเสียงประชาชนให้มากๆไม่อย่างนั้นประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินคุณเอง การต่อสู้ยังไม่จบเพียงเท่านี้แล้วพบกัน เราคือราษฎร บิ๊กเซอร์ไพรส์กำลังจะมา จากตอนเย็นวันที่ 19 ที่แยกเกษตร ที่มีภาพที่สวยสดงดงาม วันนี้ ทุกคนต้องจับจ้องจับตามองว่า 18 นาฬิกาวันที่ 20 ตุลาคม รัฐบาลจะให้คำตอบต่อเรื่องราวนี้อย่างไร วันนี้ไม่ใช่เฉพาะในกรุงเทพหรือแกนนำกลุ่มเยาวชนปลดแอกหรือแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเท่านั้น เพราะทั้งสองกลุ่มเป็นเพียงสมาชิกหนึ่งของราษฎร พวกเราทุกคนคือแกนนำพวกเราทุกคนคือราษฎร พวกเราทุกคนสามารถนัดหมายการชุมนุมได้ด้วยตัวเราเอง วันนี้ที่ไหนในประเทศไทยก็สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา และไม่มีใครหยุดยั้งได้จนกว่าจะยอมรับข้อเรียกร้องและข้อเสนอของเรา